สิ่งที่ไม่ได้ใช้ในครัวเรือนเปลือกไข่สาดทิ้งครับ เปลือกมังคุด กินแล้วเหลือแต่เปลือกสาดทิ้งไปครับ น้ำซาวข้าวครับซาวข้าวเสร็จแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะครับ สาดทิ้งไปครับ
แต่สิ่งที่เราทิ้งไปนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูว่าสิ่งที่เราทิ้งไปมีประโยชน์ต่อต้นพืชหรือเปล่านะครับครับเพื่อนๆสิ่งที่เราได้สาดทิ้งไปนะครับสำหรับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อบ้านเรือนของเรานะครับเป็นสิ่งเหลือใช้จำพวกน้ำซาวข้าวเปลือกไข่แล้วก็เปลือกมังคุดนะครับที่เหลือใช้แล้ว แต่เราสาดลงไปแล้วนะครับต้นพืชต้องการและทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตติดดอกออกผลดูนะครับ ดูพริกต้นนี้ครับเม็ดเบลิ่มเบลิ่มเลยครับเม็ดใหญ่มาก ดูนะครับมะเขือก็ออกดอกแล้วนะครับนี่ เราสาดไปเป็นประจำโดยที่เราไม่รู้เลยนะครับว่า สิ่งที่เราสาดออกไปหรือว่าทิ้งไปนะครับมีประโยชน์ต่อต้นพืชของเราอย่างเช่นนะครับเปลือกไข่นี้นะครับ เนี่ยเปลือกไข่นี้นะครับมีแคลเซียมสูงที่จำเป็นต่อต้นพืชของเราแน่นอนครับเมื่อย่อยสลายแล้วนะครับมีแคลเซียมสูงมากแล้วก็นี่นะครับ เปลือกมังคุดในเปลือกมังคุดนะครับจะมีเป็นภูมิคุ้มกันให้ต้นพืชป้องกันโรคภัยต่างๆที่จะมาทำลายต้นพืชของเรานะครับสำหรับเปลือกมังคุดแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับมีประโยชน์แน่นอนครับสำหรับน้ำซาวข้าวมีวิตามินมากมายที่จำเป็นต่อต้นพืชของเราเดี๋ยวเราตามไปดูปุ๋ยน้ำที่ทำจากสามอย่างที่เรานำมาทิ้งไว้นี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเวลาเดิม สิบแปดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำของที่เหลือใช้ภายในบ้านของเรานำมาทำปุ๋ยโดยเฉพาะวันนี้ผมจะนำเปลือกมังคุดมาทำปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นไม้ของเรานะครับตามมาดูกันเลยครับ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยน้ำเปลือกมังคุดในวันนี้นะครับจะมีน้ำซาวข้าวจำนวนสิบลิตร เปลือกมังคุดตำละเอียดจำนวนครึ่งกิโลกรัม แล้วก็เปลือกไข่ตำละเอียดนะครับจำนวนครึ่งแก้วใหญ่นะครับ สรรพคุณของน้ำซาวข้าวก็จะมี น้ำซาวข้าวมีวิตามินมากมายที่จำเป็นต่อต้นพืชของเราและมีแคลเซียมสูงด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเปลือกมังคุดในเปลือกมังคุดสามารถป้องกันเชื้อราได้และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นพืช เพื่อให้ต้นพืชของเราห่างไกลจากโรคนะครับ ในเปลือกไข่นี้นะครับ มีแคลเซียมสูงและทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ โดยอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงต้นพืชของเรานะครับวันนี้ก็จะมีพระเอกของเราเลยนะครับคือเปลือกมังคุดผมจะใช้เปลือกมังคุดประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับในการ ทำเปลือกมังคุดให้ละเอียดแบบนี้เราจะใช้วิธีการตำนะครับ แล้วก็เปลือกไข่ ดูนะครับจำนวนครึ่งแก้วใหญ่นี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำซาวข้าวจำนวนสิบลิตรครับ ในขั้นตอนแรกนะครับเราจะเทเปลือกไข่จำนวนครึ่งแก้วครึ่งแก้วใหญ่นะครับลงไปในน้ำซาวข้าว แล้วหลังจากนั้น เราจะนำเปลือกมังคุดนะครับจำนวนครึ่งกิโลกรัมเทลงตามไปนะครับ แล้วเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ หลังจากเราทำการคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้สารต่างๆคลายตัวออกมาสำหรับเพื่อบำรุงต้นพืชของเราและป้องกันเชื้อรานะครับตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราทำการหมักไว้สำหรับปุ๋ยเปลือกมังคุดครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเรามาทำการลดราดกันเลยครับสำหรับต้นพืชที่เราชำลงถุงชำก็ใช้ได้นะครับเพื่อป้องกันเชื้อราทางดินและทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงขึ้นนะครับ การลดราดบำรุงต้นพืชป้องกันเชื้อราทางดิน น้ำปุ๋ยเมื่อเราใช้แล้วนะครับเราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียว สำหรับต้นฟ้าทลายโจรที่เราได้ทำการปลูกไว้ทำยาลงกระถางนะครับเราก็สามารถลดลงไปได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับต้นขนุนที่เราเพิ่งลงชำนะครับเราก็ลดลาดลงไปได้นะครับ นี่นะครับไม้ดอกไม้ประดับ ใช้ได้หมดเลยนะครับและคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปการใช้ เปลือกมังคุด เปลือกไข่บดละเอียดแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับในการทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม